ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ แล้ววันนี้ท่านก็อยู่กับรถ Lamborghini Huracan Tecnica นะครับ รถใหม่เลยนะครับผมโคตรสวยนะครับ อุ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวข้างในกันนะครับ เดี๋ยวจะแต่งด้วยนะ แต่งให้เต็มไปเลยนะครับ มันขับยากอย่างว่ารถเดิมๆเดิมๆมาเสียงก็เพราะแล้วครับ รูปทรงใหม่ด้วยสวยนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Lamborghini Huracan Tecnica นะครับ เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเครื่อง วี สิบ ห้าพันสองร้อย ซี ซี เอ็น เอ นะครับ ไม่มีเทอร์โบนะ ราคาไทยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือพัฒนามาจาก Huracan Evo นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ดี นะ เพิ่มแรงม้า สามสิบ แรงม้าจากรุ่น Huracan Evo ช่องรับลมด้านข้างไฟครับ ขนาดใหญ่นะครับ ช่องดักลมด้านหน้าก็เป็นแบบใหม่นะครับ เปิดรับลมได้มากขึ้นนะครับ กระจกกับบังลมก็ออกแบบใหม่เพิ่มทัศนวิสัยนะฮะ มีท่อไอเสียแบบใหม่เป็นทรงหกเหลี่ยม และเสียงก็เปลี่ยนไปด้วยครับ ก็จะดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ การตอบสนองของคันเร่งปรับปรุงโดยยกมาจาก Lamborghini เอส ที โอ นะ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนเบรกนะครับ สปอยเลอร์หลังแบบใหม่ สร้างแรง downforce ด้านท้ายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Huracan Evo นะครับ แรงต้านลมลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ Huracan Evo เช่นเดิมนะครับ มาดูของส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี สิบ ทำมุม เก้าสิบ องศาวางกลางลำตัวนะครับ เป็นแบบ ดี โอ เอส ซี สี่สิบ วาล์ว ห้าจุดสอง ลิตร ห้าพันสองร้อยสี่ ซีซี นะครับ กำลังอัด สิบสองจุดเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบ Direct Injection นะครับ ทำแรงม้าสูงสุด หกร้อยสี่สิบ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหลัง จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ แอล ดี เอฟ Dual Clutch เจ็ด จังหวะ มีโหมดการขับขี่เหมือนเดิมครับ สาม แบบ Standard Sport และ Corsa นะครับ Standard ก็เอาไว้ขี่ทั่วไปนะครับ Sport ก็เพิ่มความสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ Corsa คือนี่พร้อมแข่งเลยแบบโหดๆดุๆเลยนะครับ เหมือนปลดล็อกทุกอย่างนะครับ มาดูในอัตราเร่งกันนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทำได้ สามจุดสอง วินาทีเท่านั้นนะฮะ ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ใน เก้าจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับ หรือ top speed นะครับ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะการเบรกนะครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรถึง ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภายใน สามสิบเอ็ดจุดห้า เมตรนะครับ โอเคมาดูครับ ท่อใหม่ที่เขาโม้นักว่าเสียงมันดีครับนะครับ เป็นเครื่อง วี สิบ นะครับ โอเค นี่ท่อเดิมๆครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยม ไม่ใช่สี่เหลี่ยม เป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ แบบใหม่เลยนะครับ อ่า part ชิ้นนี้เป็นคาร์บอนนะครับ สวยงามเลยครับ สปอยเลอร์แบบใหม่นะ ออกแบบใหม่นะครับ สร้างแรงได้เยอะกว่าเดิมนะครับ อ่า โอเค นี่ช่องรับลมด้านข้างครับ ออกแบบใหม่นะครับ นี่ด้านหน้าดีกว่าครับ รับลมแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้าก็ดูดีกว่าเดิมนะครับ โอเค เราก็อย่ารอช้านะครับ มาแต่งมันให้สุดแล้วเอาไปแข่งกันดีกว่านะครับ ไป
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat
เอาครับก็เสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งอุปกรณ์จากหกร้อยสามสิบแรงม้าครับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับมาครับสีก็ใช้เป็นสีนี้ไปเลยนะครับสีฟ้านะครับ สวยๆนะครับโอ้โหโหลดมาแล้วแจ่มมากเลยเดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะครับ อืมหน้าจอ โอเคเป็นมาตรฐานของเขานะครับไป ไปครับ โอเค หนึ่งพันสองร้อยแรงม้าแล้วนะครับมาบินตรงนี้เหมือนเดิม เทสหน่อยอ๋อ โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปเจอในสนามแข่งดีกว่านะครับไป มาครับเจอกับ Street Racing นะครับ โหยังสวยนะครับแม็กเดิมด้วยลายใหม่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมๆนะ เขาใส่เหลี่ยมเต็มที่เลยครับคันนี้ มาครับ ได้ขับสักที ไป โอ้โห ตามใครบ่ทันเลย เฮ้ยได้อยู่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแรงม้า มาครับไป แรงจัดนะครับแรงจริงเลย เนี่ยแรงขนาดไหน พุ่งออกข้างทาง อุ้ยโดนชนเปี้ยวไปเลยครับ โอเคปล่อยไปก่อนครับ ลดแรงไปที่หลังก็ได้ครับ แรงขนาดไหนครับตอนเลี้ยวยังพุ่งไปข้างหน้าเลยครับ ไปครับ จะบินอย่างเดียวเลย โอ้โห ไปครับ ไปครับโอ้โหข้างหลังแซงมาแล้วหืม อะไรอะฮิวไอล่าฮิวไอล่า เอา เอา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  ไปครับหืม แหม เหนื่อยเลยทีนี้ อาการสไลด์นะ ไม่หายนะครับ ใส่ต้องใส่สลิกแล้วมั้งเนี่ย ไปครับข้ามตรงนี้ไปก็ได้ โอเคครับ กดให้เต็มแม็ก หวดไปให้สุด นะครับสามร้อยยี่สิบผ่านครับสามร้อยสามสิบไปแล้วครับ ไม่ต้องเบรกกันแล้วตรงนี้แหละสามร้อยเจ็ดสิบไปแล้วครับ ยังนิ่งๆอยู่โอ้โหเลี้ยวได้ไงวะเกือบสี่ร้อยไปแล้วครับเมื่อกี้ เบารถกันหน่อย โอเคครับ โอ้โหเมื่อกี้สามร้อยเจ็ดสิบไปแล้วครับยังเลี้ยวเข้ามาได้ ไม่น่าเชื่อนะครับแต่ทางเลี้ยวปกติดันไม่ได้ โอ้โหสวยจริงๆครับ แหมเท่เท่ มาครับก็เสร็จไปหนึ่งสนามครับไปหาเล่นกันต่อดีกว่า แหม สีนี้มันสวยดีเนาะ มาครับ Street Racing กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับรอบนี้จะชนะไหมครับต้องรอดูกันนะครับ แต่ล้อ ลายนี้สวยจริงนะครับ มาแล้วไปได้ครับ อืม ไปครับ โอเค ไม่โอเคแล้ว รูดหมดเลยฮะ รถชาวบ้านนะเอ้าใครหลุดไปเมื่อกี้ ไปครับ ข้างหน้ามีรถชาวบ้าน ชาวบ้านว่าไงโอ้เสียจังหวะครับเมื่อกี้โอ้โหยอมไม่ยอม อ่ากลับมาครับกลับมา อืม ไปครับ รถชาวบ้านชนไปอีกแล้ว รถใหม่มันจะเป็นเงี้ยไม่ค่อยชินมือครับ โอ้ยต้นไม้ โอ้ย ไปครับ อืม ลุ้นทุกวินาทีเลยเนี่ย ไปครับ เบนซ์เหรออันนี้ คุ้นๆอยู่นะ โอเคครับ มายังไงต่อ ยังไงต่อครับ โอเค เบรก โอ้โห เบรกไม่ทัน ทันครับ <laughs> ซัดเต็มที่ครับ ทางตรง ตรงนิดเดียวเอง โค้งอีกแล้ว ตรงนี้ยังพอได้อยู่ครับ ใส่เต็มไปเลย เจ็ดเจ็ดแล้ว อุ้ย แดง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  สะพาน โอเค หลุดสะพานไปเถอะ หายไปเลย โอเค ตรงนี้ว่าไงครับ ไปครับ ทางตรงเกือบยาวนะ ยังพอไปได้อยู่ เริ่มดูดเข้าไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แต่ไม่น่าทันนะ เส้นชัยอยู่ตรงนู้นนะ โอ้โห เฉือนกันนิดเดียว ตีคู่กันมาเลยนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จกันไปครับกับ Lamborghini Huracan Tecnica นะครับ สวยจริงเนาะ จริงๆเลยนะครับ ชอบ Lamborghini อยู่แล้ว นะ รุ่นใหม่ก็สวย ออกมาสวยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็อาจจะเอาคันนี้มาเล่นต่อนะครับ ให้มัน เท่กว่านี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อืม ชน